ไอ้นั้นมันเครื่องบินนี่
ไม่นั่นนกไม่ใช่จริงๆแล้วมันคือ
รุ่นพี่หนูให้ช็อกโกแลตค่ะ
ขอบใจเนาะ
ตัวเองกูหิวแล้วว่า
ครับเจ้าหญิงไปหาอะไรกินกันนะ งั้นพี่ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ใช่นกนายพูดถูกนกเห็นนอนไม่หลับไปท่องหนังสือแล้วกัน
3 นาทีต่อมา
เฮ้ยโทรศัพท์หลุดมือไม่น่ากำหลวมเลยบ้าเอ้ย หน้าจอจะแตกไหมเนี่ยอย่าแตกอย่าแตกอย่าแตก
ฮะ
เฮ้ย
ไหนลองปาจานใส่ผนังสิสัตว์ท่าปลามึงอินดี้มาก ทีนี้ลองพูดขอโทษสิ
ขอโทษ
เห็นไหมว่าขอโทษไปจานก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับ
ฮะ
เฮ้ยทำอะไรอยู่
ทำไม
ทำอะไรอยู่
ทำไม
เฮ้ยตอบไปดีสิวะอยากได้ตีนใส่ถุงกลับบ้านเหรอ
ฮะ ก็บอกว่าทำไมอยู่ไงโว้ยจะถามอะไรนักหนาหูตึงหรือไงฟะ
ขอโทษครับ